สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้คนเกษตรมือใหม่ ก็จะมาให้ปุ๋ยทุเรียน ซึ่งเป็นการครบรอบการให้ปุ๋ย ก็ตามปกติตามรอบก็จะให้อยู่ที่ไม่เกิน ยี่สิบ วันต่อครั้งนะครับ ที่สวนผมทำนะครับ ก็ไม่เกิน ยี่สิบ วันต่อครั้ง ก็อาจจะเป็น สิบแปด วันให้ครั้งหนึ่ง สิบเก้า วัน หรือว่า ยี่สิบ วันอย่างนี้นะครับ แต่ไม่เกิน ยี่สิบ วันนะครับ ต่อรอบนะครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยอินทรีย์นะครับเพื่อนๆ นี่นะครับผมเตรียมมาแล้ว นี่นะครับเป็นปุ๋ยอินทรีย์ อัดเม็ดนะครับ ซึ่งรอบนี้นะครับ รอบนี้จะจะไม่ให้ปุ๋ยเคมีนะครับ ปุ๋ยเคมีซึ่งเป็นการกระตุ้นเนี่ยผมจะไม่ให้นะครับ เพราะว่าผมให้ไปแล้วรอบก่อน ก็คือหมายความว่าอาจจะสลับสลับครั้งให้อย่างนี้นะครับ สลับก็คือสลับกระตุ้นนะครับ ก็หว่านปลาปลายรอบๆทรงพุ่มนะครับ ก็ห่างๆเนี่ยครับตามที่ผมทำคลิปที่ทำไปนะครับ วันนี้ก็จะให้เฉพาะ ปุ๋ยอินทรีย์อัดเม็ดนะครับ แล้วทีนี้การให้ปุ๋ยเนี่ยผมก็จะไม่ตัดหญ้านะครับเพื่อนๆเนี่ยหญ้าสูงนะครับหญ้าสูงยาวเลยนะครับ ก็เพราะว่า เดือนนี้เดือนมีนาคมนะครับมีนาเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับ มันจะเป็นร้อนนะครับร้อนจัดๆนะครับ วันนี้ก็ร้อนมากนะครับสองวันที่ผ่านมาร้อนมากเลย แต่ แต่ร้อนเนี่ยร้อนจัดๆเนี่ยใบทุเรียนไม่ยุบเลยนะครับเนี่ย ต้นนี้เป็นมูซันชิงนะครับต้นนี้ ตอนนี้ก็แตกยอดอีกแล้วเนี่ยแทงยอดออกมาอีกแล้วนะ ยอดเริ่มออกนะครับ ยอดเริ่มออกมาอีกแล้วนะครับมูซันชิงนะครับนี่นี่นะครับ เริ่มออกมาอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ครบรอบใส่ปุ๋ยพอดี แต่การใส่ปุ๋ยเนี่ยผมผมก็จะไม่รอนะครับว่ารอให้ยอดออกนะครับก็ใส่ไปเลยนะครับตามรอบเนี่ยใส่ไปเลยที่สวนเนี่ยนะครับ วิธีการของแต่ละคนแต่ละสวนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยเหมือนกันนะครับของผมเนี่ยอย่างหญ้าเนี่ยหญ้าเหมือนกันเนี่ยที่ผมได้ พูดไปนะว่า หญ้าเนี่ยมันจะให้ให้เขารักษาความชุ่มเลยนะครับ เราลดน้ำไปเนี่ยให้ให้หญ้าเนี่ยรักษาความชุ่มให้ แล้วก็ปุ๋ยเนี่ย นะครับเพื่อนๆที่สวนผมนะ ปุ๋ยเนี่ยผมไม่กลัวนะว่า หว่านไปแล้วเขาจะลงไม่ลงเนี่ยผมผมไม่กลัวว่าจะไม่ลงนะครับผมหว่านไปเลยอ่า และอีกอย่างหนึ่งนะครับการให้ปุ๋ยเนี่ย ก็ เราก็มาดูนะครับว่าเราจะให้มากหรือให้น้อยนะครับ แต่ละรอบอย่างนี้นะครับ สมมุติว่ารอบก่อนเราให้ให้ให้เยอะไปนะครับให้ให้หมายความว่าต้นขนาดนี้ ผมอาจจะหว่านไปสักห้ากำมือหรือสี่กำมือประมาณนี้แต่วันนี้ผมจะหว่านแค่สามกำมืออย่างนี้นะครับเพื่อนๆนะ ก็คือปรับปรับที่ตัวเราที่ตัวเราทำนะครับ ที่ทุเรียนผมก็จะไม่ค่อยเป็นที่ว่า อาการเค็มปุ๋ยนะครับผมจะให้ปุ๋ย ไม่ให้ปุ๋ยเกิน ว่างั้นนะครับเพื่อนๆก็ให้แต่พอเหมาะพอควรนะครับ ก็คือให้ให้ขาดไปก่อนให้ขาดไปก่อนนะครับไม่เกินนะครับ แต่ที่สำคัญเรื่องน้ำเรื่องน้ำก็ต้องให้ให้ให้ดีนะครับเรื่องน้ำเนี่ย ก็ต้องก็ต้องไม่ให้ขาดเลยนะครับก็ดูที่โคกเหมือนเดิมนะครับโคกชุ่มๆเนี่ย ก็ ไม่ให้นะครับชุ่มมากไปก็ไม่ให้นะครับ ก็ชุ่มพอดีพอดีนะครับเพื่อนๆถ้าวันไหนที่แดดมันร้อนร้อนมากนะ ถ้าอดใจไม่ไหวเนี่ยกลัวกลัวทุเรียนมันจะไม่ดีเราก็มาเปิดให้สักหน่อยนึงนะครับเปิดผิวหน้าให้มันพอชุ่มอย่างเงี้ยนะครับพอมันเป็น ละอองน้ำแล้วก็ให้มัน ให้ผิวดินให้ผิวดินมันรู้สึกว่าเราสบายใจหน่อยนึงเราก็ทำนะครับเพื่อนๆ อย่างนี้นะครับแต่เรื่องน้ำนี่สำคัญนะครับเรื่องน้ำนี่ ก็คือ เหมือนคนเรานี่แหละนะครับ ไม่ได้กินข้าวเนี่ยก็วันหนึ่งก็คงจะไม่ไม่อะไรมากมายแต่ถ้าไม่ได้กินน้ำเนี่ย ปัญหาก็จะตามมาทันทีนะครับทุเรียนก็เหมือนกันนะครับ เรื่องน้ำเนี่ยก็ยิ่งช่วงนี้หน้าร้อนเนี่ยสำคัญนะครับสำคัญมากนะครับ ก็ให้น้ำที่ว่า ให้ไปเลยนะครับเพื่อนๆก็ถึงน้ำเนี่ยถึงจะเกิน ถ้าเป็นโคกอย่างนี้นะครับถึงจะเกินมันก็ไหลลงด้านข้างอยู่ดี ถึงจะเกินเนี่ยมันก็ไม่เป็นไรเพราะว่ามันเป็นหน้าร้อนนะครับมันไม่ใช่หน้าฝนหรือว่าหน้าหนาวนะครับ หน้าฝนเนี่ยมันดินมันดินมัน มีเชื้อราเยอะนะครับ หน้าร้อนไม่ต้องกลัวนะครับเพื่อนอ่าผมจะหว่านปุ๋ยนะครับ นี่นะครับเพื่อนวันนี้จะหว่านสักสามกำมือนะครับเนี่ยเนี่ยสามกำอย่างนี้นะครับนะ ก็หว่านเข้าไปเลยนะครับเนี่ยเนี่ย หว่านไปนี่ครับเพื่อนๆหว่านนอกทรงพุ่มหว่านนี่หว่านไปนะครับเนี่ย เนี่ยหว่านไปนะครับสามกำมือนะครับเพื่อน ก็คือรอบก่อนรอบก่อนเราคิดว่าเราให้ไปเยอะแล้วนะครับ เราให้ไปเยอะแล้วอย่างนี้นะครับ มันก็ รอบนี้ก็ลดลงมาอย่างนี้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะ ก็คือทุเรียนอินทรีย์เนี่ยปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยมันยังไงมันก็ ถามว่ามันจะเค็มปุ๋ยไหมมันมันไม่เค็มหรอกครับมันมันก็ไม่เค็มหรอกเนาะ แต่ถ้าใส่เยอะเกินไปมันก็อาจจะมี ผลมีอะไรก็ ก็เปลืองนะครับเปลือง <laughs> มันเปลืองนะครับเพื่อนนะ <laughs> ประมาณนี้ครับสามกำมือนะครับเพื่อนนี่นะ รอบนี้ไม่ใส่เคมีนะครับไม่เคมีเนี่ยไม่กระตุ้นเพราะว่าผมผมใส่ไปแล้วรอบก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ วันนี้ก็มาใส่ปุ๋ยกันเนี่ยประมาณนี้ครับเพื่อนนะ ใส่แล้วก็เปิดน้ำใส่นิดหน่อยนะครับ เปิดน้ำสปริงเกอร์เนี่ยเปิดให้ นั่นหน่อยนึงนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาให้น้ำใหม่นะครับเพื่อนๆนะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม กับการมาใส่ปุ๋ยทุเรียนวันนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามรับชมคนเกษตรมือใหม่ อ๋ออ่าลืมไปนะครับว่าหญ้านะครับ เดี๋ยวมันขึ้นมาอีกหน่อยนึงค่อยตัดนะครับ ค่อยตัดให้มันขึ้นมายาวกว่านี้หน่อยหนึ่งก่อนนะครับ ตอนนี้ให้เขารักษาความชุ่มก่อนนะครับเพื่อน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ขอบคุณครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับ คนเกษตรมือใหม่ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ